ไปกันไมซ์ วันนี้พาลงใต้ไปชมบรรยากาศการร่วมลุ้นร่วมเชียร์การถ่ายทอดสดการตัดสินประเทศเจ้าภาพ Expo 2028 ที่จังหวัดภูเก็ตกันนะคะ โดยงานนี้จัดขึ้นโดยภาคเอกชนและจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถ่ายทอดสดส่งตรงมาจากปารีสผ่านจอ LED ยักษ์ใหญ่เต็มเวที อีกทั้งยังมีบูธสปอนเซอร์ที่มีสินค้าเครื่องดื่มมาแจกให้ผู้ร่วมงาน พร้อมศิลปินและกิจกรรมอีกมากมาย ที่มาสร้างความสุขความสนุกให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตอีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้จังหวัดภูเก็ตจะไม่ได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน แต่เรามั่นใจว่าวันนี้จังหวัดภูเก็ตได้กลายเป็นที่รู้จักในการเป็นจุดหมายปลายทางในการจัดงาน และศูนย์สุขภาพระดับโลกไปแล้วค่ะ TCEB ต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศเซอร์เบียที่เป็นผู้รับเลือกในการจัดงาน Specialized Expo และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาตลอด ขอขอบคุณผู้สนับสนุนฝ่ายภาพลักษณ์และสื่อสารองค์กร ครั้งหน้าไปกันไมซ์จะพาไปลุยงานไหนติดตามกันด้วยนะคะ